สวัสดีครับ อยู่กับผมเยลลี่แบร์วันนี้อยู่กับเกม Creatures of sonaria โดยที่มีอัปเดต Valentine part สอง นั่นก็คือ อ่า Ardor Rerun แล้วก็ La Harp ซึ่งผมสุ่มมาเรียบร้อยแล้ว จากเห็ดแสนหนึ่งหมื่นเหลือ สี่หมื่นห้า ก็หมดไปหกหมื่นกว่า จริงๆอ่ะเหลือห้าหมื่นแต่ว่าเอาไปซื้อ น้องม้าตู้ Robux โดยตัวนี้ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มที่น้องลาฮาร์ปกันก่อนเลยเนาะ ลาฮาร์ปเป็นสัตว์ที่สง่างามและน่าภาคภูมิใจ มันสามารถสร้างบทเพลงตัวโน้ตที่สวยงามชวนหลอน ผ่านเขาและหางของมันได้ มันใช้ช่วงทำนองอันเหล่านี้ขับกล่อมสิ่งมีชีวิตที่อยู่ข้างหลังตัวเอง นำพวกเขาไปสู่ชะตากรรมอันลึกลับ อันนี้คือเนื้อเรื่องของลาลาฮาร์ปเนาะ ทุกตัวจะมี story ของมัน นั้นเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่า อ่า โดยน้องก็โมเดลไม่ได้แย่อย่างที่คิด โมเดลสวยมาก ตอนตั้งแต่ตอน teaser ปล่อยมาก็โมเดลสวยมากเนาะ เป็นธีมวาเลนไทน์ที่ดูดี แต่เรื่องราคาตอนหมด limited เดี๋ยวชี้แจงให้อีกที ราคาน่าจะใช้ได้อยู่ ตอนนี้ก็น่าจะแพงอยู่ แต่ Ardor น่า Ardor ตกยับเลยแหละ ส่วนตัว ให้สุน้องสวยมาก อ่ะ แล้วก็ส่วน stat ของน้องนะ มีตามนี้เลย เลือด สี่พันแปดร้อย Max Stamina เก้าสิบห้า Speed ยี่สิบสี่ Damage สามร้อยยี่สิบห้า Aptitude หกสิบ Bleed สี่ Night Vision สาม แล้วก็เป็น tier สี่เนาะ ส่วน skill ติดตัวน้องมีอยู่หนึ่งมี skill อยู่หนึ่ง skill ก็คือ Dazzling Flash ซึ่งเมื่อคนโดนก็จะเป็นแบบนี้ โอเค แล้วโดย Dazzling Flash เนี่ย จะเหมือนเป็นการกดเพื่อทำให้ศัตรูตาพร่ามัว และทำให้เสียการควบคุมในระยะเวลาหนึ่ง เอาง่ายๆ ถ้าในเกมก็คือเหมือน พอเราเดินอ่ะ มันก็จะเดินไปอีกทางอีกทางหนึ่ง ส่วนเรามาฟัง เดี๋ยวเราเตรียมมาฟังเสียงคำรามของน้องกันเลยดีกว่า โดยตั้งแต่หนึ่งถึงสี่ก็จะมี Broadcast Friendly Aggro แล้วก็ Voice อ่า และนี่ก็คือเสียงทั้งหมดของน้อง และเรามาดูแอนิเมชันน้องกันเลยดีกว่า โดยส่วนตัวเนาะก็คิดว่าก็ออกแบบมาได้ดีแต่ท่านอนค่อนข้างจะแปลกไปหน่อย หรือเป็นเพราะว่าน้องมีพินอยู่บนหัวนั่นแหละ แต่ก็นั่นแหละมาเราไปรีวิวตัวต่อไปกันเลยดีกว่า โดยตัวต่อไปเนี่ยมีชื่อว่า อืม อันนี้ขอไม่เรียกเนาะขอเรียกว่าน้องม้าสาหร่ายแล้วกัน เพราะชื่อมันอ่านยากมาก อันนี้ขออภัยด้วยเนาะ อ่า น้องม้าสาหร่ายตัวเนี้ยเป็นสัตว์นักล่าที่อาศัยอยู่ในน้ำที่มีความอันตราย มันไม่กลัวที่จะล่าสัตว์ตัวอื่น เป็นสิ่งมีชีวิตที่รักสันโดษและเข้าใจยาก อาศัยอยู่ท่ามกลางกลางดงสาหร่าย เพื่อรอการลากเหยื่อที่อยู่บนผิวน้ำ ก็น้องน้องมีเอ่อมีต้นแบบมาจากอะไรสักอย่าง เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ที่หลังแล้วกันเนาะ เรามาดูกันเลยดีกว่า ส่วนตัวโมเดลก็สวยนะ ติดอย่างเดียวก็คือ ตรงโคมที่ลอยอยู่ โคมไฟที่มัดกับเขาเนี่ย ติดอย่างเดียวเลย เพราะว่ามันลอยอย่างนี้มันดูแปลกๆไปหน่อย ถ้ามันลากตามพื้นด้วยน่าจะสวยกว่านี้ แต่เข้าใจระบบเกมแหละ บางทีมันไม่ได้เอื้ออำนวยขนาดนั้น เดี๋ยวเรา อ่า ซึ่งน้องเป็นไอ้นี่เนาะ เป็นอควาติกด้วยน้องว่ายน้ำได้ ก็ตามเนื้อเรื่องแหละ สามลากเหยื่อไปกินในน้ำ อ่ะ ตามนั้น และนี่คือ stat ของน้อง โดยจะมีเลือด Max เอช พี สองพัน Max Stamina หนึ่งร้อยสิบ Speed ยี่สิบห้า Damage สี่ร้อยสามสิบ Appetite ห้าสิบ Breed สาม Night Vision สาม เป็น tier สาม ซึ่ง tier สามเนี่ยปกติส่วนใหญ่ damage มันจะไม่ได้เวอร์วังขนาดนั้น เหมือนจะเป็นตัวตัวหนึ่งเลยนะที่ damage เวอร์วังมาก แต่เลือดก็นั่นแหละ น่าจะโดน nerf ในอนาคต แต่ก็ต้องดูก่อนว่ามันโกงไม่โกง โดยเรามาฟัง อ่า โอเคเนาะ แล้วก็เรามาฟังเสียงน้องกันดีกว่า อ่ะ และนั่นก็คือเสียงน้องทั้ง นั่นคือเสียงของน้องทั้งหมดเนาะ ส่วนเรามาดูแอนิเมชันเลยกันกันเลยดีกว่า โดยเราจะเริ่มจากแอนิเมชันตอนที่อยู่ในน้ำ ตอน อ่า ตอนว่ายน้ำและตอนอยู่นิ่งๆ โดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่าถ้าแอนิเมชันเนาะดีทุกอย่างเลย โอ้ ชิบหายพายุ อ่าหนีพ้นจากพายุละ เอาเนาะทีนี้ก็อีกอ่าส่วนตัวมองแล้วเนาะก็นั่นแหละที่ควรแก้ไขเรื่องโมเดลก็น่าจะเป็นแค่ตรงโคมไฟที่ติดตรงเขานั่นแหละมันลอยอย่างนี้มันแปลกๆแต่ก็นั่นแหละ อัพทุกวันอัพทุกเสาร์ทุกเสาร์เขาก็ไม่ได้มีเวลาทำขนาดนั้น ส่วนน้องมี skill ติดตัวอีกอย่างก็คือ skill Berserk มันจะมันจะเพิ่ม damage ให้ตัวน้อง มันจะเพิ่ม damage ให้ตัวน้องเองเลย แต่อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเพิ่มประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลยังไงเดี๋ยวผมมาแจ้งรายละเอียดอีกที โอเคสำหรับวันนี้ก็คงจบคลิปแต่เพียงเท่านี้สำหรับสำหรับใครที่เข้ามาชื่นชมก็ขอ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 บคุณมากแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดกดติดตามด้วยนะครับ อ่าไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ